สวัสดีค่ะเดี๋ยว คลิปนี้นะคะจะมาสอนแนวทางกับวิธีการสมมุติว่าถ้าเกิดกรณีที่เรากวนตัวซอสนะคะไม่ว่าจะเป็นซอสส้มหรือซอสชนิดต่างๆถ้าเรารู้สึกว่าหลังจากที่เราพักเย็นแล้วแช่เย็นก็แล้วอะไรก็แล้วแล้วรู้สึกว่ามันเหลวเกินไปเวลาเอาไปราดไปเคลือบแล้วมันไหลนะคะไหลกองลงไปที่พื้นเคลือบไม่หนาเคลือบบางดูไม่สวยนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีแก้ให้อันนี้ก็คือเตรียมภาชนะเตรียมหม้อนะคะเวลาแก้ไขเนี่ย ให้เอามากวนใหม่แต่อย่าเอามาทั้งหมดนะคะให้แบ่งมาแค่ประมาณ1ใน3หรือครึ่งหนึ่งก็พอนะคะแล้วเอามากวนใหม่ด้วยการเติมแป้งนะคะก็คือจะเป็นพวกกลุ่มแป้งกวนไส้หรือแป้งอะไรก็แล้วแต่ตามสูตรของเรานะคะทีนี้แป้งจะใส่มากใส่น้อยเนี่ยมันขึ้นกับปริมาณนะคะของตัวซอสที่เราทำไว้แล้วทั้งหมดบางคนอาจจะทำไว้น้อยทำไว้มากต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นต้องกะแล้วดูตามระดับว่า ความข้นนะคะ ความข้นความเหลวของตัวซอสที่ได้เนี่ยมันข้นเหลวมากน้อยขนาดไหนอย่างที่เราต้องการอ่ะอันนี้เนี่ยคือจริงๆก็พอดีพอดีนะคะแต่อยากเอามาสอนนะคะอยากมาสอนให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางเดี๋ยวนี้ลูกแก้วขออนุญาตเทลงไปก่อนนะคะอันนี้ลูกแก้วจะใช้ประมาณสัก1ใน3พอถ้าเรารู้สึกว่ามันอยู่ในเกณฑ์พอดีพอดีนะคะไม่ได้เหลวมากไม่ได้ใสจนเกินไปก็ประมาณ1ใน3ก็พอแต่ถ้าเอามากหน่อยก็สักครึ่งหนึ่งเลยนะคะหลังจากนั้นก็นี่ค่ะจะเอาแป้งกวนไส้ แบ่งใส่ลงไปแบบนี้นะคะ คือเราจะกวนส่วนนี้นะคะให้เขามีความหนืดนิดนึงเสร็จแล้วเราจะเอาส่วนที่หนืดค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนที่เรา ทำจนหนืดนะคะอันนี้เปิดไฟเลยนะคะตั้งไฟอ่อนๆค่อนไปทางกลางๆค่ะเสร็จแล้วเคี่ยวเลยนะคะตั้งให้ร้อน กวนให้ตัวแป้งนะคะผสมกับตัวซอสแล้วใสขึ้นเหนียวขึ้นหลังจากนั้นเราจะเอาส่วนนี้ค่ะไปเทผสมรวมกับอีกส่วนหนึ่ง เพื่อให้ส่วนผสมเขาเข้ากันได้ดีนะคะเดี๋ยวเราตั้งไฟให้หนืดก่อนนะคะ หลังจากส่วนผสมร้อนข้นหนืดนะคะเอาให้ข้นๆแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เราจะมาทำการผสมต้องข้นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วใส่ลงไปค่ะ เทใส่ลงไปร้อนๆเดี๋ยวพอผสมกับส่วนของเก่าที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะเขาก็จะอยู่ในอุณหภูมิที่ กลางๆนะคะพอดีพอดีเสร็จแล้วคนให้เข้ากันเลยค่ะ อ่ะเท่านี้นะคะเราก็จะได้ส่วนผสมของซอสที่มีความเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็พักให้เย็นสนิทสามารถเอามาราดเคลือบอะไรได้ทุกอย่างปกตินะคะแล้วก็แช่เย็นก็เซตตัวราดได้เลยไม่ต้องมานั่งรออุ่นให้ร้อนค่ะซอสสูตร